สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่ในรายการ ห้า นาทีกับเรื่องเล่าฟุตบอล ความไม่แน่นอนของโลกฟุตบอล มันมักจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์อยู่เสมอ ฤดูกาลไหนบทจะดีก็ดีแบบใจหาย ฤดูกาลไหนบทจะแย่ก็แย่แบบกู่ไม่กลับ ก็เหมือนฤดูกาลนี้ของทัพปีศาจแดงดำที่หาความคงเส้นคงวาของฟอร์มการเล่นไม่ได้ แต่โชคยังดีที่ทีมตามหลายต่อหลายทีมก็ฟอร์มตกลงเช่นกันเลยทำให้พวกเขายังสามารถเกาะอยู่บนหัวตารางของศึกกัลโช่เซเรียอาได้อยู่ ไม่เช่นนั้นแล้ว พวกเขาอาจจะไม่ได้มายืนอยู่ในจุดนี้ ปัจจุบัน เอซีมิลานหลังอยู่ในอันดับที่สามของตารางคะแนนเซเรียอา ก็จะเห็นได้ว่านะครับ จากช่องว่างของคะแนนที่มีความต่างกันอยู่พอสมควร นั่นจึงทำให้ฤดูกาลนี้มิลานเองนะครับ อาจจะมีความผ่อนคลายที่มากขึ้นในเรื่องของพื้นที่ท็อปโฟร์แต่ก็ในส่วนของการลุ้นแชมป์ก็ต้องบอกเลยนะครับว่ายากเช่นเดียวกันครับ เพราะมีความต่างของคะแนนกับทีมนำอย่างอินเตอร์อยู่เกือบสิบแต้มด้วยกัน ซึ่งจากผลงาน ห้า นัดหลังสุดนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรมากนะครับ จากโปรแกรมในลีกก็เอาชนะไปได้ถึง สี่ นัดด้วยกันนะครับ โดยเสมอ หนึ่ง ครั้งนะครับ กับสโมสรโบโลญญา ส่วนฟุตบอลถ้วยโคปาอิตาเลียนะครับก็พลาดท่าแพ้อตาลันตาไป สอง ประตูต่อหนึ่ง ทำให้หมดลุ้นแล้วนะครับในถ้วยนี้ จากผลงานที่พูดมาก็ไม่เห็นมีอะไรเสียหายนี่ แต่ความคาดหวังจากแฟนบอลในฤดูกาลนี้มันแตกต่างจากฤดูกาลก่อนหน้านี้อย่างแน่นอน หลายคนล้วนตั้งความหวังจากผลงานที่ดีขึ้นจากการทำงานกับทีมมาหลายฤดูกาล การพัฒนา การต่อยอด การเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆไปในทิศทางที่ดี แต่ผลลัพธ์ในฤดูกาลนี้มันกลับแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เมื่อพวกเขาพลาดท่าตกรอบแชมเปี้ยนลีก โคปาอิตาเลีย แถมผลงานในลีกถึงแม้ว่าจะอยู่อันดับที่สามก็จริง แต่หากมองจากรูปเกมแล้ว ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าลุ้นเสียวในหลายๆเกม ในเกมรับมีการเสียประตูที่ง่าย จนในบางทีต้องไปลุ้นเหนื่อยช่วงท้ายเกม จากที่ผมได้เอ่ยมาข้างต้นนี้ ก็อาจจะทำให้แฟนๆ ที่ได้รับชมเกมของขุนพลปีศาจแดงดำ ฉุนเฉียวกันไปตามๆกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับปีโอลี่ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะเนื่องด้วยฤดูกาลนี้ ผู้เล่นกำลังหลักมีการสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันเจ็บอยู่บ่อยครั้ง โดยเฉพาะในแนวรับที่เป็นปัญหาใหญ่อย่างชัดเจน การบาดเจ็บของผู้เล่นหลายๆคนก็อาจจะทำให้ผลงานทีมแกว่งได้ แต่เจ้าตัวก็ยังคงรักษาเชฟของทีมไว้ได้ด้วยการไม่หลุดออกจากทีมท็อปโฟร์ สิ่งนี้มันก็ต้องเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมสำหรับเฮดโค้ชรายนี้เช่นเดียวกัน ในวันที่ทีมยังหาความเอาแน่เอานอนไม่ได้ มีผู้เล่นบาดเจ็บเยอะ มีการหมุนเวียนเปลี่ยนถ่ายจากผู้เล่นชุดเก่าสู่ผู้เล่นชุดใหม่ แต่เมื่อถึงเวลาของโลกฟุตบอล มันมักจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นอยู่ประจำ ที่เขาเรียกกันว่าวิถีของฟุตบอล เมื่อถึงเวลาทุกอย่างมันก็ย่อมมีการเปลี่ยนแปลง ถึงแม้ว่าจะเคยพาทีมประสบความสำเร็จก็ตาม ฟุตบอลมันมี circle ของมันอยู่ จังหวะขึ้นจังหวะลง กาลเวลา timing โชคชะตา ทุกอย่างล้วนมาอยู่รวมกันในช่วงเวลาที่เหมาะสม สคูเดตโต้หนึ่งสมัย ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดทับสองพันยี่สิบสอง ถึงแม้ว่าการทำงานของสเตฟาโน่ ปิโอลี่ในช่วงหลายๆ ฤดูกาลหลังที่ผ่านมานะครับ จะดูหอมหวานกับทีมเป็นอย่างมาก พาทีมได้แชมป์ที่รอคอยในรอบหลายๆ ปี แถมนี่เองนะครับก็ยังเป็นแชมป์แรกของเขาด้วยนะครับในฐานะเฮดโค้ช แต่เมื่อนะครับความหอมหวานเริ่มจางลงในช่วงที่ผ่านมาก็เริ่มมีกระแสข่าวออกมาอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับการก้าวลงจากตำแหน่งเฮดโค้ชของทัพปีศาจแดงดำของกุนซืออย่างสเตฟาโน่ ปิโอลี่ เดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะมาดูแคนดิเดตกันที่มีลุ้นเข้ามาทำงานนะครับสานต่อเฮดโค้ชรายนี้ว่ามีใครกันบ้าง คนแรกนะครับที่มาแรงที่สุดก็เห็นจะเป็นใครไปไม่ได้นะครับ นอกจากอันโตนิโอ คอนเต้กุนซือมากประสบการณ์ที่ผ่านการคุมทีมนะครับมาอย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นยูเวนตุส อินเตอร์มิลาน เชลซี และนะครับสโมสรที่เริ่มสร้างชื่อให้กับเขานั่นคือบารี่นั่นเองนะครับ และเจ้าตัวเองนะครับก็ยังสามารถคว้าแชมป์กับยูเวนตุสด้วยการคว้าสกูเดตโต้ด้วยนะครับถึง สาม สมัย แล้วก็มีทางอิตาเลียนซูเปอร์คัพอีกหนึ่งสมัยนะครับ ส่วนอินเตอร์นะครับก็สามารถคว้าสกูเดโต้มาครอบครองได้หนึ่งสมัยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็การไปคุมพรีเมียร์ลีกนะครับก็สามารถคว้าถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองได้สำเร็จนะครับ แล้วก็มีถ้วย เอฟ เอ คัพด้วยนะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นกุนซือที่ประสบความสำเร็จอยู่พอสมควรเลยนะครับ ส่วนการคุมบารี่เนี่ยเจ้าตัวก็ยังสามารถคว้าถ้วยนะครับได้เช่นเดียวกัน เรียกได้ว่านะครับนี่คืออีกหนึ่งกุนซือที่มีโปรไฟล์กับความสำเร็จเป็นอย่างสูง ด้วยสไตล์นะครับการเล่นฟุตบอลฉบับหลังสามตามสไตล์ฟุตบอลสมัยใหม่ ส่วนใหญ่นะครับระบบที่เขาใช้ก็จะเป็น สาม สี่ สาม นี่ก็น่าจะเป็นนะครับอีกหนึ่งโค้ชที่น่าสนใจหากได้เข้ามารับตำแหน่งกุนซือใหม่ของ เอซี มิลาน เพราะว่านี่จะกลายเป็นการเปลี่ยนแปลงระบบจากการใช้นะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ในยุคของปิโอลี่มาเป็น สาม สี่ สาม ซึ่งเราก็อาจจะได้เห็นนะครับรูปแบบในการเล่นเกมรุกแบบใหม่ๆ ที่มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น เน้นแพ็กเกมในแดนกลางแน่นๆ ส่วนเกมรับเองนะครับก็น่าจะเพิ่มความเหนียวแน่นจากการยืนหลังสามได้พอสมควร หรือในบางทีนะครับหากเน้นเกมรับแบบเต็มรูปแบบก็ยังสามารถดึงเกมริมเส้นนะครับมาช่วยปิดเกมในแนวรับได้อีก นี่ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งช้อยนะครับที่น่าดูชม หากว่าสโมสรนะครับเลือกคอนเต้เข้ามาทำงาน คอนเต้นะครับเป็นอีกหนึ่งกุนซือที่มีพลังงานในการคุมทีมข้างสนามเป็นอย่างมากนะครับมีความดุดันคอยกระตุ้นลูกทีมนะครับอยู่ตลอดเวลาเรียกได้ว่านะครับมีความ aggressive สูงพอสมควรเลยนะครับก็จะเห็นได้จากหลายๆเกมเลยนะครับที่เจ้าตัวเนี่ยวิทจะมีเรื่องกับกุนซือทีมคู่แข่งก็เคยมีครั้งหนึ่งนะครับที่เจ้าตัวเนี่ยมีปัญหากับโทมัสทูเคิลเนี่ยก็จะวิดวางมวยกันเลยทีเดียวนะครับก็จะเห็นได้ว่า reaction ของแกเนี่ยจัดเต็มแบบสุดๆเลยนะครับ ส่วนรายต่อมานะครับก็จะเป็นกุนซือรุ่นใหม่ไฟแรงอย่างติอาโก้ มอตต้านะครับกุนซือหนุ่มวัย สี่สิบเอ็ด ปีชาวบราซิเลียนที่หันมารับใช้ทีมชาติอิตาลีชุดใหญ่นะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับเจ้าตัวเนี่ยกำลังสร้างผลงานได้ดีกับโบโลญญาโดยการนะครับพาทีมขึ้นไปอยู่โซนบนของตารางคะแนนณปัจจุบันได้นะครับก็ต้องถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับซึ่งปัจจุบันนะครับโบโลญญาอยู่ในอันดับที่หกของตารางคะแนนซึ่งในช่วงห้านัดที่ผ่านมานะครับก็มีผลงานที่ไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่นะครับโดยการแพ้ไปสองนัดเสมอสองนะครับแต่ยังดีนะครับที่นัดล่าสุดเนี่ยสามารถกลับมาเรียกฟอร์มเก่งได้ด้วยการเอาชนะซาสซูโอโลไปสี่ประตูต่อสอง มอตต้านะครับเจ้าตัวเคยผ่านงานคุมทีมกับชุดเยาวชนของ เปแอสเช เจนัว แล้วก็สเปเซียนะครับเรียกได้ว่านะครับกุนซือหนุ่มรายนี้เริ่มต้นจากการเก็บเกี่ยวประสบการณ์กับชุดเยาวชนแล้วก็ทีมขนาดเล็กก่อนส่วนในการคุมทีมยักษ์ใหญ่นะครับเจ้าตัวเองก็ยังไม่เคยได้สัมผัสกับบิ๊กทีมเลยนี่ก็น่าจะเป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่น่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันว่าพอเจ้าตัวเนี่ยได้มาคุมทีมขนาดใหญ่แล้วจะสามารถคุมผู้เล่นซูเปอร์สตาร์ได้อยู่หมัดหรือไม่นะครับหรือว่าแม้กระทั่งนะครับเมื่อ squad ทีมใหญ่ขึ้นเขาเองจะสามารถจัดการกับระบบทีมได้ดีแค่ไหนอันนี้นะครับมันก็น่าจะเป็นเครื่องพิสูจน์ชั้นดีให้กับกุนซือหนุ่มรายนี้กับการเป็นผู้เล่นนะครับที่ประสบความสำเร็จมาอย่างมากมายในการค้าแข้งสู่การเดินทางสายโค้ชที่เพิ่งเริ่มต้นขึ้นก็น่าสนใจนะครับว่ากุนซือรายนี้จะสามารถไปได้ไกลแค่ไหนในงานโค้ช ระบบส่วนใหญ่นะครับที่เตียโก้มอตต้านะครับมักจะใช้นั่นก็คือ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับระบบที่ใช้นะครับอาจจะไม่ต่างจากยุคของปิโอลี่มากนักก็มีการบิวอัพเกมนะครับจากแนวรับใช้ความสามารถเฉพาะตัวของผู้เล่นในการเติมเกมริมเส้นโจมตีคู่แข่งนะครับจากเกมทางด้านข้างมากกว่าจะเจาะทางด้านในนะครับ ก็ถ้าหากนะครับว่ามอตต้าได้เข้ามาทำทีมจริงๆแล้วเนี่ยแล้วใช้ระบบนี้จริงๆนะครับก็คงไม่ได้เปลี่ยนรูปเกมไปจากเดิมเยอะสักเท่าไหร่นะครับแต่การเข้ามาของเขานะครับก็อาจจะสามารถเปลี่ยนโมเมนตัมของทีมได้เพราะว่าได้เจออะไรแบบใหม่ๆบรรยากาศการซ้อมแบบใหม่ๆส่วนคนที่สามนะครับกุนซือประสบการณ์สูงที่มีข่าวแวบๆเข้ามาอย่างเมาริซิโอ ซาร์รี่นะครับ นี่คืออีกหนึ่งยอดกุนซือชาวอิตาเลียนที่มาพร้อมปรัชญานะครับซารี่บอลที่หลายๆคนรู้จักกันดี เขาคือนะครับอีกหนึ่งกุนซือหัวสมัยใหม่ที่ไม่เน้นฟุตบอลเกมรับตามสไตล์อิตาเลียนฟุตบอล รูปแบบของซารี่บอลนะครับเป็นฟุตบอลที่เน้นเกมบุกแล้วก็การครอบครองบอลนะครับและผ่านบอลอย่างรวดเร็วแต่ฟุตบอลในรูปแบบนี้นะครับในช่วงหลังก็มักจะถูกจับทางได้แล้วนะครับถ้าผู้เล่นมีความสามารถในการออกบอลที่ไม่ค่อยแม่นยำเนี่ยระบบนี้จะพังทันทีนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่นะครับมักจะถูกตัดบอลกลางทางแล้วก็โดนสวนกลับไวจนทำให้เสียประตูอยู่บ่อยครั้งนะครับ ระบบนี้ผมว่าปัจจุบันนะครับก็อาจจะดูแบบเอาๆไปสักนิดหนึ่งแล้วนะครับ หากมองกันจริงๆแล้วนะครับซารี่บอลก็อาจจะยังไม่เหมาะกับผู้เล่นชุดนี้ของทีมลอสโซเนรี่ก็เป็นได้นะครับถ้าหากว่าซารี่เข้ามาทำงานจริงๆแล้วก็คงต้องใช้เวลาในการปรับตัวที่ค่อนข้างนานอยู่พอสมควรนะครับหากว่าต้องการให้ เอซี มิลานเนี่ยเข้ากับระบบนะครับสไตล์ซารี่บอล ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าในช่วงหลังเนี่ยทัพปีศาจแดงดำก็มักจะใช้บริการนะครับโค้ชชาวอิตาเลียนเป็นส่วนใหญ่นะครับนานๆทีนะครับก็จะมีโค้ชชาวต่างชาติแทรกเข้ามานะครับหากนับจากช่วงสิบคนล่าสุดเนี่ยที่หลุดเข้ามาเป็นโค้ชชาวต่างชาติก็จะมีแค่สองคนเท่านั้นนะครับแถมแคนดิเดตนะครับที่มีรายชื่อเข้ามาก็เป็นชาวอิตาเลียนทั้งหมดนะครับถึงแม้ว่านะครับมอตต้าเองครับจะไม่ใช่ชาวอิตาเลียนแท้ก็ตามนะครับเดี๋ยวเราไปดู list รายชื่อของโค้ชทั้งสิบคนกันดีกว่านะครับว่ามีใครกันบ้างในการคุมทีม เอซี มิลานช่วงหลังที่ผ่านมานะครับก็คนแรกนะครับมัสซิมิเลียโน อัลเลกีนะครับ ต่อด้วย มาโร ทัสซอตตินะครับแล้วก็เป็นคาเรนเซดอฟที่เป็นโค้ชชาวต่างชาตินะครับที่หลุดเข้ามานะครับคนแรกก็คือฮอลแลนด์ แล้วก็ต่อด้วยนะครับฟิลิปโปอินซากี้นะครับแล้วก็คนต่อมาครับซินิซ่ามิไฮโลวิชนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งโค้ชชาวต่างชาติที่หลุดเข้ามานะครับเป็นโค้ชชาวเซอร์เบียก็ต้องบอกเลยนะครับว่าช่วงนั้นเนี่ยมีการสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนโค้ชอยู่พอสมควรเลยนะครับก็จะเห็นได้จากรายชื่อโค้ชนะครับที่มีการสลับสับเปลี่ยนต่อเนื่องกันนะครับเป็นอิตาลีฮอลแลนด์อิตาลีแล้วก็เซอร์เบียนะครับแต่หลังจากนั้นนะครับก็เป็นชาวอิตาเลียนทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นคริสเตียนบ็อกกี้นะครับแล้วก็วิเชนโซมอนเตล่าเจนาโรกาตูโซ มาโกจอมโปโลนะครับและล่าสุดก็เป็นทางสเตฟาโน่ ปิโอลี่ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวของแคนดิเดตในการเข้ามารับงานคุมทีมปีศาจแดงดำเพื่อนๆคิดเห็นกันเช่นไรนะครับเพื่อนๆคิดว่ามีใครกันบ้างที่น่าสนใจและคู่ควรนะครับในการเข้ามารับตำแหน่งเฮดโค้ชของปีศาจแดงดำนะครับก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้หากใครนะครับที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และถ้าใครนะครับที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรื่องเล่าฟุตบอลก่อนใครก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งรอกันไว้ได้เลยสำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ